ค่ะพี่น้อง มะม่วงเขียวเสวยที่ Yaisom เพาะด้วยเมล็ดอ้าว รากแทงลงบ่โอ้ยังเนาะ โอ้แทงกำลังเริ่มพี่น้องนี่ เดี๋ยว Yaisom จะออกมาไว้ด้านนอกก่อน อันนี้ เอาไป ยันใกล้เห็นพี่น้องเอาไปแอบ นี่ แล้วอีกต้นเนาะ อีกเม็ดเนี่ยนะ Yaisom บ่มั่นใจนี่ ตอนที่เพาะนะ ถึงเขางอกต้นเขากับสีบงามพี่น้องเห็นบ่ ติดลา ก็เลยหาเม็ดใหม่ มาเพาะไว้พี่น้องเนี่ย ตัวนี้ก็สิเสียเวลาเลยเนาะ นี่ ถึงนั้นก็สิบ่งามพี่น้องค่ะเดี๋ยวนี้ เม็ดดำนะ ตัวนี้ก็มีรากเดี๋ยวเก็บไว้นี่ก่อนเนาะ อันนี้เอาออกเลย ดำไปแล้ว นี่เก็บไว้นี่ก่อน เดี๋ยวยอดเขาตรงนี้ อันนี้ก็ปะไว้ โดดโดดเลยกับบุได้เลยพี่น้องนี่งัวเห็นแกนี่กัดกินเลยยอดเนาะอ่อนๆมัน แอบไว้คือเก่า ไว้ให้ต้นเขาแข็งแรงก่อน เก็บไว้ในกระถางบอนที่สมนี่แหละ บอนนี่ก็บได้เบิ่งแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ปล่อยธรรมชาติล้วนๆ ถุงเงินถุงทองตัวผู้นี่ฮะ มีต้นเดียวนี่แหละพี่น้อง อันนี้ก็จันผา1 2 3 4 5 6อ้าว อีกถุงไปไหน1 2 3 4 5 6โอ้7โอ้ย7อยู่นี่ อันนี้ก็แอบไก่พี่น้องไง ส่วนต้นนี้ก็ต้นหมักแงวนี่ อันนี้ลุงพาดแบ่งให้พี่น้องนี่ หมักแงวจักสิไปปลูกดอนใดเนาะหมักแงวนี่ค่ะ ปลูกไว้ มีต้นกล้าแล้วก็ปลูกไว้พี่น้อง นี่ สองต้น ส่วนกล้วยไม้ Yaisom ก็ ทยอยขนออกมาอยู่สวนนำพี่น้อง เพราะว่าหยัง นี่ต้องได้เปลี่ยนเนาะ เปลี่ยนกระถางเปลี่ยน กาบมะพร้าวสับเปลี่ยนสารอาหาร Yaisom บ่ เปลี่ยนให้ Yaisom ก็ใช้วิธีนี้เลยพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่ง นี่ไง กล้วยไม้ Yaisom อันนี้เพิ่งเอามามัดใส่พี่น้อง เพิ่งนำมามัดใส่ไว้นะคะ รากเขากำลังงอก นี่ อีกกลุ่มหนึ่งก็เอาไปไว้ต้น มะม่วงพี่น้อง อันนี้อยู่ต้นชมพู่เนี่ยดอกเขา เดี๋ยวเขาก็แทงราก แทงราก แทงราก ยึดนี่แหละลำต้น ดูดน้ำเลี้ยงในนี่เลยบ่เป็นหยัง ชมพู่ ง่ายๆบ้านๆ เอาก็ไว้สวยงามนะนี่เนาะพี่น้อง สวยงามใต้ต้นไม้โอ้ยคักแล้ว